ถิ่นคนใจดี มีศีลพัฒนา มรดกล้ำค่า พันธุ์ป่าต้นน้ำ ผลไม้เลิศล้ำ วัฒนธรรมโบราณ ถ้ำงามตระการ ลำธารลอดภูผา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านหนองศรีจันทร์ หมู่ที่ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง บ้านหนองศรีจันทร์เป็นชุมชนเกษตรกรรมแบบเศรษฐกิจพอเพียง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม
Wave Beats Music.
ทำสวนยางพารา ปลูกปาล์มน้ำมัน ทำสวนผลไม้ และทำการเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์ เพื่อบริโภคและจำหน่าย สรุปผลการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านหนองศรีจันทร์ ด้านสุขภาวะชุมชน การดำเนินงานสุขภาวะชุมชนโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัว มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนกิจกรรม โดยมีการส่งเสริมความรู้ด้านการดูแลสุขภาพ และจัดทำแผนกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อการมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีกิจกรรมป้องกันโรคติดต่อ ทั้งในส่วนของการลงพื้นที่เพื่อสำรวจลูกน้ำยุงลาย พ่นหมอกควันเพื่อ กำจัดยุงลายในหมู่บ้าน
Wave Beats Music.
และกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ โดยส่งเสริมให้คนในหมู่บ้าน ทุกช่วงวัย หันมาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพใจและสุขภาพกายที่แข็งแรง ด้านการบริหารจัดการชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่ที่ห้า ตำบลหนองบัว มีการจัดประชุมประจำเดือนทุกวันที่สิบของทุกเดือน เพื่อทำการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร วางแผนขับเคลื่อนกิจกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน และมีการจดบันทึกการประชุมทุกครั้ง หมู่บ้านมีกฎระเบียบของหมู่บ้านที่ทุกคนในหมู่บ้านรับทราบและร่วมถือปฏิบัติ หมู่บ้านมีการยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย มีการรับฟังความคิดเห็นของคนในหมู่บ้าน ยึดเสียงข้างมากเป็นมติในที่ประชุม และรับฟังเสียงข้างน้อย หมู่บ้านยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม โดยมีการเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ หมู่บ้านมีกิจกรรมปลอดอบายมุขโดยการขับเคลื่อนของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองศรีจันทร์และชมรม To Be Number One โรงเรียนบ้านหนองศรีจันทร์รวมทั้งการจัดการแข่งกีฬาเพื่อลดละเลิกอบายมุขและห่างไกลจากยาเสพติด นอกจากนี้ชุมชนยังมีกิจกรรมจิตอาสาอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และในวันสำคัญต่างๆของไทย ด้านเศรษฐกิจชุมชน มีการส่งเสริมและสอนให้คนในหมู่บ้าน จัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อให้แต่ละครัว เรือน
Wave Beats Music.
ได้ทราบถึงรายรับ รายจ่าย และสามารถนำไปวางแผนการใช้จ่ายของแต่ละครัวเรือนได้ ชุมชนมีกิจกรรมลดรายจ่ายและสร้างรายได้ โดยการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ทำปุ๋ยชีวภาพใช้เอง ครัวเรือนร้อยละเก้าสิบ มีกิจกรรมปลูกผักเพื่อบริโภคเองในครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาอาชีพหลักของหมู่บ้าน โดยการรวมกลุ่มและก่อตั้งเป็นสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองศรีจันทร์ เพื่อรับซื้อน้ำยางสดจากสมาชิก และนำไปแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควัน เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต ทำให้เกษตรกรในหมู่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการออม ผ่านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์สตรีของตำบลและของหมู่บ้าน ชุมชนมีการดำเนินงานในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนและผู้ ประกอบการโอท็อป
Wave Beats Music.
รวมถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนมากมาย จากการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม ส่งผลให้คนในหมู่บ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นร้อยละ สามสิบ ของแต่ละครัวเรือน ด้านการเรียนรู้ คณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ทำหน้าที่ในการสำรวจ รวบรวม และจัดทำข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้าน เพื่อบรรจุไว้ในแผนพัฒนาหมู่บ้าน และมีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันอยู่สม่ำเสมอ นอกจากนี้ ชุมชนยังมีข้อมูลและใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการสร้างคุณค่า มีการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ในเล่มแผนชุมชน และมีการเก็บรวบรวมไว้ใน Google Maps ซึ่งเป็นเครื่องมือในการแสดงขอบเขตของหมู่บ้าน สามารถเก็บรวบรวมได้ทั้งรูปภาพและเนื้อหา ใช้ประกอบในการ รวบรวมข้อมูล
Wave Beats Music.
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในหมู่บ้าน มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน คือศูนย์เรียนรู้ปาล์มน้ำมัน มีการให้ความรู้ในเรื่องของการจัดการปาล์มน้ำมัน ตั้งแต่กระบวนการเตรียมดิน การปลูก การใส่ปุ๋ย การดูแลรักษา จนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวผลผลิต มีฐานเรียนรู้การทำผ้ามัดย้อม โดยจะมีการสอนตั้งแต่กระบวนการต้มสกัดสีจากพืชแต่ละชนิด เทคนิคการมัดผ้าเพื่อให้ลายต่างๆ กระบวนการย้อม และการนำผ้าที่มัดย้อมมาเพิ่มมูลค่าในรูปแบบต่างๆ มี การสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานทั้งภายในหมู่บ้าน
Wave Beats Music.
ตำบล ระดับอำเภอและจังหวัด เพื่อสนับสนุนกิจกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน มีการปฏิบัติตามหลักของการพึ่งตนเอง โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำกลุ่มองค์กร ใช้งบประมาณจากกลุ่มปาล์มน้ำมัน เป็นรายได้ส่วนกลางของหมู่บ้านในการจัดทำป้ายของแต่ละครัวเรือน ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการขยะ คณะกรรมการหมู่บ้านบ้านหนองศรีจันทร์และคนในหมู่บ้านได้รับความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ และนำความรู้มาปรับใช้ในครัวเรือน พบว่าร้อยละเก้าสิบของครัวเรือนในหมู่บ้าน มีการบริหารจัดการขยะ มีกลุ่มองค์กรด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม บ้านหนองศรีจันทร์มีคณะทำงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ผ่านคณะกรรมการหมู่บ้าน ตามรอยพ่อพอเพียงเลี้ยงชีวิต ด้วยดวงจิตใฝ่ ธรรมนำสุขสาร
Wave Beats Music.
หมู่ที่ห้า หนองศรีจันทร์สร้างสรรค์งาน บัวตระการรัษฎาสง่าตรัง ถิ่นคนดีมีศีลธรรมล้ำมรดก พันธุ์ป่ากกไม้ผลยืนดื่นดกสะพรั่ง วัฒนธรรมโบราณตำนานฟัง ถ้ำงามยัง ธารลอดผาทัศนาวิไล ความมั่นคงล้ำค่าด้านอาหาร สิ่งแวดล้อมยิ่งยืนนำผ่านสมัย ภูมิคุ้มกันทางสังคมชื่นชมไกล สานสายใยเปี่ยมค่าสามัคคี บวรสารสร้างวัดโรงเรียนสรร คนเชื่อมั่นด้วยรักในศักดิ์ศรี พอ เพียงสร้างสุขสมสังคมดี
Wave Beats Music.
ปรัชญาชี้เรืองรองหนองศรีจันทร์
หนองศรีจันทร์เย้